สาย 3A 5A 6A ต่างกันไงพี่
ต่างกันอย่างนี้ไอ้ 3A 5A 6A นะครับคำว่า A ก็ย่อมาจากแอมป์นะครับเป็นการนำกระแสไฟผ่านเข้าโทรศัพท์มือถือนะครับในเลขเขาเรียกว่าเลขมากก็คือนำไฟได้มากนะครับก็คล้ายๆท่อน้ำคิดเปรียบเทียบคือถ้าท่อใหญ่ก็นำน้ำไปได้เยอะท่อเล็กก็ได้เขาเรียกว่านำน้ำได้น้อยนะครับไอ้สายนำกระแสไฟนี่ก็เหมือนกัน 3A ก็เขาเรียกว่านำไปได้แค่3แอมป์นะครับก็เต็มที่ประสิทธิภาพของสายออกแบบมาประมาณนี้ 5A ก็5แอมป์นะครับนำเข้าไปนะครับ เครื่องใครที่ควรจะ ต้องเอา 6A 6แอมป์ไปเลยไอ้พวกนี้จะเป็นพวก SuperVOOC อะไรพวกนั้นอ่ะมันต้องใช้สายประมาณ 6A นะครับส่วนมือถือทั่วๆไปผมแนะนำนะครับ 3A กับ 5A จบแล้วนะครับมือถือทั่วไปเนี่ยเลือกแค่ 3A 5A จบนะครับ เพราะว่าเครื่อง ในท้องตลาดตอนนี้คือ บางเครื่องก็ไม่รับเขาเรียกว่ารับไฟได้ไม่ถึง3แอมป์ด้วยซ้ำไปอย่าง iPhone เนี่ย iPhone ถ้าเป็นสายแบบรุ่นเก่านะสายชาร์จรุ่นเก่านะก็จะรับได้ประมาณ 2.4 แอมป์เองนะครับซื้อ 3A ไปใช้สบายๆครับรองรับกระแสไฟได้แล้วกระแสไฟมันนำเข้าโทรศัพท์ได้เยอะมันก็จะทำให้โทรศัพท์เต็มเร็วนะครับ แค่นี้แหละไปเลือกแค่ 3A 5A ก็พอแต่ใครเป็น SuperVOOC นะครับพวก Oppo Reno ตัวท็อปๆนะ 6A ถึงจะจบนะ